ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านประจำของบริษัทและรายการตี๋อ้วนชวนหิวเลยนะครับเราไปทานกันบ่อยก็เลยช่วยกันแนะนำช่วงนี้สั่งร้านนี้ไปทานได้เลยครับใจปล้ำซะด้วยไปดูของแถมเขาคุณผู้ชมต้องอดใจไม่ไหวสั่งไปกินอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ ดานะคะจากร้านแซ่บซีฟู้ดเดลิเวอรี่ค่ะ ร้านแซ่บซีฟู้ดของเรานะคะ มีบริการอาหารไทยจีนซีฟู้ดส้มตำนะคะ แล้วก็อาหารมากมายบนโต๊ะเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปูไข่นึ่งนมสดนะคะ ตัวนี้มูลค่าไม่ถึง สี่ร้อย นะคะ เนื้อปูผัดผงกะหรี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้ข้าวแมวค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าข้าวแมวคุณดานะคะ จานนี้แค่ แปดสิบ บาทเองค่ะ อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ผัดฉานะคะ แล้วส่วนด้านนี้จะเป็นต้มแซ่บปลาสลิดนะคะสำหรับท่านที่สั่ง Delivery ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราแถมปลากระพงทอดราดน้ำปลาตัวนี้เลยค่ะ มูลค่า สามร้อยเก้าสิบ นะคะ และยังไม่พอแค่นั้น เราส่งฟรีให้ด้วยค่ะ พิกัด สิบ กิโลเลยนะคะ และถ้าท่านใดอยู่ไกลกว่านั้น เราลดค่าขนส่งให้ครึ่งหนึ่งเลย อย่างนี้ต้องลองแล้วล่ะค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดยน้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตแซ่บซีดจี๊ดถึงใจ คุณผู้ชมร้านนี้นะผมเนี่ยเป็นลูกค้าก็ด้วยปีใหม่ยังพาพนักงานมาเลี้ยงเลยสั่งไปทานเลยนะฮะร้านนี้ชื่อว่าร้าน
แซ่บซีฟู้ดเดลิเวอรี่ค่ะ
วันนี้ผมก็มีกำลังใจจากน้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตนะฮะแซ่บซีดจี๊ดถึงใจหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์แล้วก็บิ๊กซีนะครับมอบให้หนึ่งกระเช้าด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ